เชิญชวนนะครับเที่ยวงานประเพณีไหลเรือไฟปล่อยกระทงสายตามลำแม่น้ำโขงนะครับ
อ่าแม่นกระทงสายเขาจะปล่อยเป็นเทื่อละอันในบ่าวจอดจุดใส่อันเพื่อเอากระโปะบ้านเฮานี่ล่ะเออเอาเทียนใส่แล้วก็เอาใส่ใส่อ่าจุดแล้วก็ปล่อย
แล้วก็ปล่อย ผู้ปล่อยเลยครับไปเย็นขนาดผมเห็น
แม่นบ่
โอ้เสียอยู่หันตั้งเป็นพันเลยครับยืนเสียอยู่
ลอยแม่นบ่ที่จุดเทื่อละอันติ
<laughs> จะจุดเทลันปล่อยปล่อยไปครับนะครับ ณบ้านหนองลมตำบลโพไซอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนายชาคิดชุมจันทร์นายอำเภอดอนตาลพร้อมด้วยชาวบ้านหนองลม ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีไหลเรือไฟปล่อยกระทงสายตามลำแม่น้ำโขงนะครับบ้านหนองหล่มตำบลโพไซอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ผมบอกกี่มือตัวนี้อืม
แมนครับมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนตลอดงานนะครับงานวันที่ ยี่สิบห้า นะครับการแสดงลำลำวงย้อนยุคนะครับการแสดงแสงสีเสียงของเยาวชนและนักเรียนนะครับ
อืม โอ้
วันที่ ยี่สิบหก นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับปล่อยกระทงสายและไหลเรือไฟนะครับมีการแสดงหมอลำ
อืม
พญาซึ่งเป็นหมอลำประเพณีท้องถิ่นครับชาวอำเภอดอนตาลครับพญาเป็นยังไงเนาะพญา
พญาพญาเออลำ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 คล้ายๆลำลองบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม คล้ายๆเพลงเบามีซอบ่พญาเพิ่นเว้าจังซั่นบ่
อืม
ครับ
สไตล์
และครับหรือแหล่งกำเนิดของหมอลำพญานะครับงานประเพณีไหลเรือไฟปล่อยกระทงสายตามลำแม่น้ำโขงนี่นะครับ
อืม อ่าแม่น
จัดขึ้นทุกปีนะครับนะครับในวันห่อข้าวประดับดินนะครับเป็นประเพณีที่มัน
โอ้ โอ้บุญเข้าประดับดิน
แมนเป็นประเพณีที่มันสืบต่อกันมานานครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าจนถึงปัจจุบันครับ
อืม โอ้
ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนั้นหรือว่าไปผ่านแถวนั้นก็แวะเที่ยวแวะชมได้นะครับ
อ่าไปเลาะเบิ่งเนาะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ด้าน
อำเภอดอนตาลมุกดาหาร
อ่า ฝากประชาสัมพันธ์มาทาง
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับบ่าวสัญญาเพิ่นฝากมา
พี่บ่าวสัญญาเนาะอืม
บ้านเพิ่นตัวอยู่หั่น
แม่นเพิ่นเพิ่น
ดอนตาลมุกดาหารนะครับ
นี่บ่ธรรมดา
มีไหลเรือไฟนำเด้
แม่นส่วนมากเขาจะเอากระป๋องอันกาแฟเด้ไปเฮ็ดอันเอาใส่ใส่เอาเทียนอันน้ำมันใส่
ถึงกระทงสายทั้งเลย ครับ เอาไปห้อยมันค่อยอยู่ดน
ก็จะปล่อยจุดแล้วก็ไปปล่อย
สนับสนุนโดย บีสตรองกาแฟของคุณผู้ชาย สินค้าดีมีคุณภาพ จากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้